ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนยอดแล้วนะครับเราจะโดดน้ำกันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตมันเรียกร้องนะครับ ครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันอีกแล้ววันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ Na-Wana นะครับสระบุรี เราเดินทางกันเลยไป ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับบรรยากาศอย่างนี้เลย นี่ครับ นี้ก็มีคนบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะ เราจะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เราเอาเลือกที่ไว้ละ นี่เลยเราจะเอาเต็นท์ไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวถ่ายดู เรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ แม่ออฟกำลัง เป่าที่นอนนะครับอันนี้เป็นที่นอนพองลมโอเคชัวร์นะครับ นอนดีครับที่นอนตัวนี้แนะนำเลยครับใครที่กำลังหาที่นอนอยู่ มันก็จะต่อ
นอนให้ฉันเป่าเอง
เราก็จะมาต่อกันอย่างนี้นะครับ นะครับต่อกันได้เป็นสามท่อนนะครับ อ่าโอเค
เช่นทำไมมีเสียงอ่ะ
เดี๋ยวเรากางทาร์ปต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็กางทาร์ปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เรานั่งพักเหนื่อยนะครับ กางเต็นท์เหนื่อยมาก อากาศก็ ร้อนอยู่นะครับแต่พอแต่ดีที่มันมีร่มไม้นะครับ เราจัดของจัดอะไรเสร็จก็ ก็ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศอย่างนี้เลย เนี่ยข้างหลังก็มีอีกสองเต็นท์นะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นติดลำธารนะครับ เอามาไม่ทันแล้วเราเลยเอาตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนจะถ่ายให้ดูต่อนะครับ อ๋อตอนนี้เราก็จัดเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับติดไฟเรียบร้อยแล้วกลางคืนเราจะได้ไม่ต้องยุ่งนะครับ ครับแต่ตอนนี้เต็นท์เรายังนั่งไม่ได้ครับร้อนมาก เราก็เลยไปนั่งตรงนู้นแทนนะครับ ใกล้ริมน้ำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำนะครับ นี่เลยย้ายมานั่งตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้กำลัง นั่งชิลอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมลงไปโดดน้ำมานะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ โอ้โห หายเหนื่อยนะครับ กางเต็นท์เหนื่อยๆ แต่ตอนเย็นเราจะลงมาเล่นกันอีกนะครับ นี่ครับ อันนี้แดดร้อนอยู่นะครับ หลบตรงร่มไม้นะครับ นะครับ เต็นท์เราก็โดนแดดสาดเต็มๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นเราจะทำอาหารกินกันนะครับ ตอนนี้นั่งพักผ่อน ชิลๆก่อนนะครับ ถ่ายดูเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราออกไปซื้อ ของมาทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะมีคนมากางเต็นท์เรื่อยๆนะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปตลาดกัน ครับตอนนี้เราก็ไปซื้อของกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับกำลัง ทำกับข้าวกินกันนะครับ นี่เลย กำลังทอดไก่นะครับปีกไก่ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ นี่ครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับ อากาศเย็นขึ้นกว่าตอนกลางวันเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหนาวหรือเปล่า เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับ นี่ จะมีกุ้งดองน้ำปลานะครับ มีส้มตำนะครับ ดูครับสั่งเผ็ดๆมาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับ ครับกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่ามีกุ้งปลาหมึกนะครับ ส้มตำ มีไก่ทอดนะครับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อดึกถ้าเราหิวเดี๋ยวเราจะทำสเต็กกินนะครับวันนี้ซื้อสเต็กมาทำนะครับ ครับวันนี้ก็มืดแล้วนะครับกินข้าวกันอิ่มแล้ว นั่ง เป็นนั่งชิลกันอยู่นะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีใครเสียงดังนะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนเลยนะครับที่นี่ครับ เราก็เก็บภาพตอนเย็นไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
อ่ะแล้วไม่เอาถ้วยที่กินมาล่ะ
ครับนี่กำลังเอาถ้วยมาล้างนะครับจะมีที่ล้างถ้วยไว้ให้ตรงนี้นะครับตรงข้างห้องน้ำนะครับ มี ซันไลท์มี ที่ล้างจานไว้ให้นะครับ นี่เลย ห้องน้ำก็ใหญ่นะครับ
ไอ้ที่กินอยู่หมดแล้วทำไมไม่หิ้วมาด้วยล่ะ
ยังกินอยู่ นะครับห้องน้ำใหญ่นะครับ มีหลายห้องนะครับ ห้องน้ำมีที่เดียวนะครับตรงนี้ ก็จะเดินไกลหน่อยนะครับตรงที่ที่เราอยู่ นะครับเดินมาตรงนี้ก็จะไกลนะครับห้องน้ำใหญ่ นี่เลย เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ซวยแล้วครับฝน ฝนตกครับเพื่อนๆพายุเข้าครับ เก็บของกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมไปคึงเต็นท์ก่อนนะครับตอกสมอข้างๆก่อน เนี่ยครับเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เอามาเก็บของเก็บ อะไรเข้าร่มหมดแล้วนะครับรถเชือก ตึงเชือกเรียบร้อยแล้ว โอ้ตกครับแรงอยู่นะครับ ครับวันนี้คืนนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับฝนตกนั่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะครับ คืนฝนตกทั้งคืนนะครับ นอนหลับสบายมาก อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราเจอฝนหนักขนาดนี้นะครับ แต่เต็นท์เราก็เอาอยู่นะครับ นอนสบายทาบเทิบไม่ล้มนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะทำอาหารกินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแม่อัพก่อนดีกว่าว่าจะทำอะไรกินนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะร่มรื่นขนาดแบบนี้เลยนะครับ นะครับ อ๋อ ควันขโมงโฉงเฉงครับ นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าหมูอ้วนทำอะไรกินครับ
ไม่ครับ
ทำอะไรครับ เมนูเช้านี้ครับ เชฟ เชฟทำอะไรคุยกับกล้องหน่อย
ไม่ครับ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่อ่ะ ก็ไม่มาอยู่เป็นเพื่อนกูอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ สเต็กเหรอ
เออ ไม่เต็กหรอกหมูทอดนี่แหละ
โอ้โหสเต็กไหม นี่ครับ ว่าแล้วควันขโมงโฉงเฉงเลย เดินมาจากห้องน้ำ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สายๆร้อนๆเดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำกันนะครับ นี่เลยแบบนี้เลย โอเคครับ ไปทำกับข้าวกินก่อนครับ ตอนนี้เราก็ลงมาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ย้าย ย้ายเก้าอี้กับโต๊ะลงมานั่งชิลข้างล่างนะครับ นะครับ นะครับ ลงไปเล่นน้ำ นี่ครับ น้ำใสมากครับ ใสเจ๋วเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใสจริงๆครับ น้ำเย็นด้วยครับ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีหลาย หลายแอ่งให้เล่นเลยนะครับนี่อย่างนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปเล่นน้ำก่อน แล้วสายๆเราก็จะเก็บเต็นท์กลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าๆนี้แดดไม่ร้อนเราเล่นน้ำกันก่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนยอดแล้วนะครับ เราจะโดดน้ำกันนะครับ ไปแล้ว สุดยอดเลยพี่ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ สูงยิ่งไง
เดี๋ยวเขาก็จะด่าเขียนว่าห้ามปีนต้นไม้
เขาทำที่ให้ขึ้นอยู่ ครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บเต็นท์นะครับกำลัง เก็บเต็นท์กลับบ้านนะครับ เราไปเล่นน้ำกันมาเมื่อกี้ นะครับแก้วกำลัง ไล่ที่นอนเป่าลมอยู่นะครับ เก็บเต็นท์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังพับใส่ซอง โอเค เก็บเต็นท์ก่อนครับ ครับเราก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ ชีวิตมันเรียกร้อง แล้วเจอกันใหม่ครับ